สวัสดีค่ะ
คำถามแรก อ๊อฟฟี่ แม็กซิมใช้เครื่องสำอางของอะไร 1. มิเซกิยอน 2. มิเซกิยอน
ขอตอบค่ะ
ค่ะ
มิเซกิยอน
ผิดค่ะ อ๊อฟฟี่ แม็กซิมใช้เครื่องสำอางของมิเซกิยอน
ฮะ ตังค์กูไหนวะ
ข้อ 2 มิเซกิยอนต่างจากมิเซกิยอนยังไง
ขอตอบค่ะ
มิเซกิยอน
พี่ออฟฟี่ใช้เสียงสองในการพูดครับ
ถูกค่ะ
กูตอบถูกตอบกูทำไม
ข้อ 3 BB ของมิเซกิยอนเป็นของใคร 1. ของเกาหลี 2. ของใครก็ได้ที่ซื้อ
ขอตอบค่ะ ของใครก็ได้ที่ซื้อ
ผิดค่ะ เพราะว่า BB ของมิเซกิยอน
อ๋อ บีบีของมิเซกิยอนเป็นของใคร บีบีเป็นของ มิเซกิยอน
ข้อ 4 อ๋อยหรอย แต่งหน้าด้วยมิเซกิยอนไปเที่ยวฟังกี้ ถามว่าใครเมา
อ่อยหลอยค่ะ
ผิดค่ะ มิเมาค่ะ เพราะว่ามิเซ
ฮะ
รายการแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมคะ เลื่อนกล้องหน่อยค่ะมองไม่ค่อยสวยเลยค่ะมุมนี้มุมนี้สวยค่ะ ก็ รู้สึกโอเคค่ะดีใจที่มีแฟนคลับแล้วก็หนาแน่นแล้วก็รู้ด้วยว่าออฟฟี่ใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วก็ บอกสื่อทุกคนนะคะว่ามิเซกิยอนนี่คือชีวิตและจิตใจออฟฟี่เลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้ ใช้อยู่อันนี้ฝาเน่านิดนึงเพราะว่าโดนใช้งานเยอะนะคะ แป้งพับ BB เบสนะคะ เบสกับ BB นี่ใช้ตอนก่อนออกจากบ้าน แต่ก็พกอยู่เพราะว่ากลัวเด็กที่บ้านใช้ก็เลยต้องเอามาด้วยเพราะว่า กลัวว่ามันจะหมดเร็วนะคะ หาซื้อง่ายแต่ว่าขี้งกนะคะ ส่วนแป้งตัวนี้ต้องไปตลอดเวลาไม่ได้ต้องเป็นมิเซกิยอนนะคะ ก็จริงๆ อยากจะบอกน้องนะคะว่าบางทีเนี่ย การเป็นแฟนพันธุ์แท้มันดีค่ะ แต่ว่าบางทีการเอาเรื่องส่วนตัวไปบอกกับคนอื่นว่าพี่ออฟฟี่ใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถามพี่ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าอย่างมิเซกิยอนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดบอกไปหมดแล้วคนไปซื้อหมดแล้ว แล้วกูจะใช้อะไร มึงเข้าใจกูไหม เออ ถามว่าอะไรนะ อ๋อ น้องอ่อยหลอยใช่ไหมคะ ก็โอเคกับน้องเขาอะค่ะ น้องเขาก็เป็นคนน่ารัก เคยไปทำมอเตอร์โชว์อุดรธานีนะคะ ก็ไปเจอน้องเขาใส่เสื้อเหลืองกางเกงแดง ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มาถ่าย Socialcam ด้วยกัน หลังจากนั้นก็เป็นบ่อกำเนิดคลอดอ่อยหลอยขึ้นมาว่า เธอฮานะ เธอมี character นั่นก็คือฟันเหยิน หน้าปุ แล้วก็ จกตา นิยามของคำว่าจกตาน้องเขาก็โอเคนะคะ คือจริงๆคำว่าจกตาก็ไม่อยากจะออกสื่อ เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆสื่อหลายๆช่องเขาจะแบบติเตียนออฟฟี่มาว่าตรงนั้น เพราะว่าต้องช่วงนี้keep look นิดนึงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ น้องเขาก็น่ารักดี มี character เป็นของตัวเอง ก็เลยตอนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ก็มีคน follow เยอะ ก็ไม่ได้ไปยินดีกับน้องเขา แต่ก็รู้สึกรักห่างอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่างนะ